สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุขูสุคนสุหมองสุบอนเนาะพบพ่อกับซองน้องแทนมือในก็มาเฮือนป้า
มาสู่น้องฟอง
สบายดี เห็นอยู่น้ำคลอง
เห็นอยู่อุ่มจะลองของ
อุ่มจะลองของ
บ้านอุ่มน้ำคลอง
<laughs> ไปเห็นกับไผป้า
อ้าวอันพ่อเพิ่นไปเห็นกับอันลูกเคยอัน อันคำเด้
อืมอืมอืม
ไว้นางหว่างนั่นเด้
ค่ำเมื่อวานนี่บอยบ่ป้า
คำ
คืนนี่ไปเห็นคืนนี่ไหลมากแต่คืนนี่
เมื่อคืนนี่ อืมไป
ไหลมากคืนนี่แล้วมันห่อฮักเหาะมือเศร้านี่
เอาในไปหาแต่ละเทื่อน่ะบ่ได้เหาะติปะ
นี่ได้ผูกไปห้อง
ไอ้กลับกับไปอะไรนี่นะกับเลยนี่นะ
ไอ้กลับก็ไป
ไปหาแต่ก่อนนะเด้มือก่อนนะ
อืมอืม
กับเห็น
อืม
บ้านนี่แหละ อัน อันพอว่าเธอเนี่ยเลยไปหาอัน กล้วยนางหว่างนะไปน้ำ
อืมอืม
คนมันคนบันม่วงนี่เด้
อืมอืม
มันหูแก้วทั้งนั้น ไปหาไปน้ำ ไปแล้วก็ไปพ่อไปเห็น พ่อก็
อืม
โอ้ยก็ยากอยู่
พอเดือนบ่ปะ
บอสาวเอ็ดมือสาวสองมือนี่
สะสองมื้อว่าซะสะเอ็ดสะสองมื้อป้าดีใจบ่ปะ
อืม อืม ดีใจดีใจแห้งพี่น้อง
อืม
มากระลงง่วนเลยบางแน่เลย มากระลงงัวเขามาแค่แต่กระลงงัวเขา ลูกมึงไปจับสาวหามากระลงงัวคอยว่าสั่นไปอยู่ข้องัวเขาโห เขาผมมีจับอีด่างเลยนะมากระลงงัวข้ออีด่างนี่
ตัวนี้
เออ
เขาไปแข่งใส่ตัวใด
แค่ถึงงัวเขาอยู่พูดแล้ว
ดีแต่เขาโบไหลขึ้นโหลดเนาะ
อืม งวดจักโตนี่ปะ
สิบโต
สิบโต
ได้มาสิบเอ็ดกันยังหวะ
สิบเอ็ด
ได้มาสิบเอ็ด
มันเหลือมา มึงใช้ออกแม่แพ้ลูก
เอาแม่ไปลูกมากว่ะ
อืมอาจสิแม่นเนาะปะ
เออ งัวพัดกับมาอ้าว มันมานำตัวหนึ่งไหลออกมันก็บอก
อืม
งัวเติร์กเลยคือสิมันคือเซิร์งนะ
อ่ะ เอออาจสิอยู่ทั้งผู้เลยเนาะเฮาว่าเนาะ
เออจักอยู่ทางไหนที่ว่าสิติดไปแต่พี่กับบ่ฮู้
สิอยู่ทั้งผู้เลยเออ อืมอืม
สิติดไปน้องเฮากับบ่ฮู้
มื้อเช้านี่ไอ้กาเพิ่นโทรไปพอดีบ่ได้รับอันซักผ้าเอาโทรศัพท์อยู่ลุ่มบ่ได้โทรมาหาโทรมาหาเพิ่นว่ามาถ่ายเด้อคลิปนี้งัวเห็นแหละเพิ่นว่า
เออ เออ
ดีใจน้ำป่าหลายๆงัวก็สิบปลาย
เออขอบใจ ขอบใจน้ำหนองน้ำหนุ่งไปหา
อืม
ลูกน้ำลานเออดีใจ
ดีใจคูณสอง เสียสิบได้มาสิบเอ็ด
เออ
อืม
คุ้ม
อืมคุ้มอยู่เนาะ
คุ้มค่ะ
สวัสดีพี่น้อง คุ้มค่ะ
อืม
มึงอย่าแนม
อันนี้แรกแดงน้อย แดงน้อยตัวหนึ่งนะเพื่อทีมนั่น
แดงตัวเดียวนี่
อืม
เพื่อทีมแดงน้อยตัวเดียวยังวะ
กับงัวด่างตัวหนึ่งเนาะ
เออแล้วก็งัวด่างงัว
นี่งัวด่าง
ด่างนี่ก็ด่างอยู่ก้นเนาะ
เออนี่ได้นั่น
ด่าง
น้องลายแล้วนะน้องลายเธอนี่
อืม สองคนน่ะพากันเฮ็ดหยังเนาะ
มันตัดคลิปอยู่
เออ
ตัดคลิปอยู่
ตัดคลิปอยู่ว่าซะ
เออ เออ
เอามากับพื้นนี่
พอน้องแทนก็ห้องกระพื้น
เมื่อย
ไปแต่
ไข่แตก
ไข่แตกโอ้ยไข่สามคนพี่น้อง นางจอย
คนคนที่สี่เกือบไม่เท่า
อืม
แล้วก็บ่าวผังลาว
อืม
แล้วก็นั่น
พอน้องแทน
พ่อน้องแทนไข่แตกอย่างไร
ไข่ เมื่อวานนี่นอนเบิดมื้อเมื่อวานนอนเบิดมื้อมื้อก่อนน่ะก็บ่ได้พาไปทางใดบ่ได้ไปทางใดเลย งัวสิบโตเนาะมีแต่สีด
จมอย่างเดียว
มีแต่ที่ด
เมื่อมัน
ำสีดำไปเลย
ำ
เมื่อกินนั่นน่ะแล้วเกิดไปเนี้ย
ดีใจน้ำป่าหลายๆเนาะ
เออขอบใจหลาย
งัวเพิ่นเห็นเกือบเดือนหนึ่งก่อนบุญบาทเลยเนาะปะ
ๆมือ
มือบุญบาทเลยติ
มือบุญบ้านตื่นมานะมันไปนะ
อืมผูกไว้บัดนี้นะบ่ต้องปล่อยมันดอกบัดนี้นะ
ผูกไว้นั่นแล้ว ตะกอนกับผูกไว้ระบาดยามมื้อแรกละไลลงโนนสูง
อืมอืม
ระบาดนี่แหละสิมาผูกแล้วบ่เห็น
เออ
หักมาใหญ่แล้วแล้วนอนมันนอนอยู่ในข้างคอกค่ะ
คือว่าเจ้าเที่ยวแท้
คอนบาเตอร์ทำบ่เห็น
อืม
และบาดนี่แหละตื่นมานะมันละขวบน้องชิโน่ไป
ลุงนั้นเราขี่รถจักรไปหาบ่ปะ
ที่รถจักรไปหา
สไลด์มากกับไหมสั
อืม
ไหลมากับอันผู้ว่านางวาง
ไปนำกัน
อืม
ไปนำการหามันไปนำ
เห็นอยู่ใช่ก่อน
อุ่มน้ำคลอง
ปุ๊
พัดอุ่มน้ำคลองพวก
คือว่าเขาพ่อบังหามันก็เข้าไอ้กลับก็คือว่าไปหาอยู่
ไปหาบ่เห็น
ไปหาบ่เห็นคือยังสิบ่ทันในเหาะนะปะหาว่าเนาะ
เขาว่าพระทางดำไปทางนั้น มาดูน้ำคลองพระทางดำไปทางนั้นได้เลย
ภาพก็อยู่กับบริภาค
โอ้ยก็ว่าปากทางดำไปทางหนัก
เออเขาปัญหาแต่หาพระทางดำมาทางพี่
อื
เขาบอกเลยไปนะ
ม อันลุงอันนั้นได้ลุงโบนะแม่นบ่เฮ้ยลุงโบแล้ววันน้านำไสไผ่นี่ขึ้นมา ก็บ่พากันนำ
เออ
นำใจไพ่มื้อน่ะสามทุ่มจะกี่ฮอดเฮือนหรือบ่
เออ
วันละหอตุ้มหนึ่ง
<laughs> บ้านเราสัตว์ลงมาห้วยหมวกก็ยังทุ่มหนึ่งกินได้ฮอดเฮือน
อ่า
มาแหวซื้อน้ำแน่นทางแหวนนาการ บอก
อ่า
คือการนั่นน่ะก็ไปแหวตอน
เหลือเงินอยู่เก้าพันกีบ นะชูกูกินดีโดเลยวะ
เออ
คือดีโดมาแข่งก็แข่งกินกับบ่ได้ อยู่มาพี่พี่นอนน้องชิโน่พี่จะได้กิน
หันมาละลายหน่อยจังหน่อยวะ
เออ
หาใส่ลุงดาวเฮือนเจ้านะ
อันนี้
อันนี้
อืม
อืม
กูก็เห็นบ่
อืมอันนี้คือเฮือนลุงดาว
เพื่อนบ่าวดาวกับเพื่อนบ่าวเทินตรงกันขามกับตรงกันทางคนละภาคทาง
เฮือนลุงดาว อันนี้ก็เฮือนนั่นไอเทิร์นเนาะเฮือนป้า
เฮ็ดใหม่บ่ไป
เจ้าห้องก็เห็ดนี่บ่ป้า
สองปีสามปีเลยได้นี่ยังบ่แล้วบ่ทั่วนี่นะนี่
จักปีเลย
โอ้ยยังใครก็เฮือนเฮา
มาก
มากมากแล้วก็มาเฮ็ดใหม่
ตำนี้ก็พออยู่
เรื่องมัน
ซ้ำนี่ก็พออยู่นะป้า
นะ
บ่ฮอดกินแล้วมัน
เอ้ย
มันบ่งามมันเหี่ยมันหลายปีมันก็
ใครก็เฮือนเฮาเท่าไรเท่า
เซ่แล้ว มันก็เซ่แล้ว
เฮือนเฮาเฮือนเฮาก็ซองหองคือกัน หางยำทันในแอบตารางยำทันในมียังมีแต่เฮือนหลนโจร
อยู่สาย
อยู่บ้านโชกตั้งตูนแหละ
อย่ามาบอกว่าเงินเฮา
ไม่ใช่
อืม
บอก
เอา
เช้าเอง
อืม
งัวสิบโตสิบเอ็ดโตเนาะเพราะว่าแทะไปสิบมาสิบเอ็ด
อืม
ถึงว่าเติกนี่แล้วสิปองเมียน
อย่าแม่นบ่จักเลย
เออก็เทิงป้องไว้
อย่านว่าเทิกนี่ป้องไปเลยเลยเนาะ
ป้องไปแล้วบัดนี้
ป้องไปป้องไปแล้วไปเลยลงแก้วบัดนี้
ลง
สงสัย
เขามีแต่งัวแม่เนาะป้า
บ่ฮู้
พอมันดีใจมันจนหาย
อ่า
ไปกินฮอดบ้านกูอยากไปเห็นมันมันจนหายแล้วมันหายแล้วมือมันว่า
ไผ โอ้ <laughs> ลุงด่าว่าง่วงให้ว่าซะ ว่าให้อัน
ไม่ มันหาในเจ้าของไปเอามันกับ
อันนี้บ่ด่างนะ
มีแต่ล่อ
เออไล่แหละนี่นะไล่แหละนี่นั่นนั่นด่างนะมึงเบิ่งดูนะ
โอ้ย
อีด่างนั่นอันนี้ไล่นี่
ไล่กี่กระข้างเถอะ
เออไล่ที่สะข้างอันนี้นะ
อืม
ดีเด้อครับบอสู้ขึ้นรถเนาะ
อืม
<laughs> ตอนนี้จะได้จะได้
ว่าย
ห่วยได้ดอกแปดเก้าพันหมื่นหรือหมื่น
หมื่นมาแล้วเนี่ย
อืม
บอเจ้าสิเท่าไรเท่านี้นะ
นักแหละ
อันมือมัน
ลุง ลุง
มือป้ายผมนะ
ลุงดีใจอยู่นี่นะ
เรียน
ว้ายจนตาเขาโตขึ้น
เพราะว่าแต่เราดีใจง่วงมันก็ดีใจคือกัน
<laughs>
ตอนจะว่าย
เจ้า เจ้าไปพ่อ
เสียใจบ่ได้ดีใจน้ำตาคือออกบ่ว่ะเห็นมันชนเลยมันว่าไปพบชนพระเจ้าน่ะ
เออ
มันอยากมา
เออ
ได้ก็ได้จับ
ห้องให้มันอยู่มันแหลนเบิด
ง่ายปัญหา
จับ
มันห้องบ่แห้งจนบ้านเขาตื่น
เออ อืม
อยู่ล่างอยู่แป้งอยู่ล่างอยู่แป้ง
ตีมันจะถีบมึงเอ้ย
แล่นยังไงอีแป้งมึงยืนแป้งยืนเบิด
ยา
อืมอืม
ห้องบ่แห้งห้องเบิดบ้านมันจนเขามาเบิ่งแซ่ๆเขาว่าย่านบาลักหัว
อืมอืม เออ
จนผู้เจ้าเขาพาไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งหางัวเขาจะว่าเขาจะบ่มีแม่จัก
มันอยู่กับงัวเขาบ่ลุง อยู่แต่ทอมันเองนี่
งูเถิกนี่พาแล่น
เดี๋ยวมันมาเพื่อนมันหาย
แล่นใหญ่งูเถิกนี่แล่นไปเลย
สงสัยมันสิไปน้ำงัวเทิกเนาะลุงฮะว่า
เพื่อนผมจัดโต๊ะ
ไป
อย่ามันไปน้ำงัวเทิกนั่นแหละงัวเทิกป้องไว้
เวทนี่ ว่าจะเข้าอยู่เมื่อน่ะ
ไปเบิ่งแล้วว่างัวเขาปออกไปนี่
ไปจำกับไป
แม่นงัวเทิกนี่แหละป้องไว้ฮะว่า
บักจ้อยบ่ไปน้ำนี่ก็บ่เห็นอีกงัวนี่เขา
เอาปลามัง
อืม
บ่บอก
ที่รถ
อืม
รีโมทโทรทัศน์คือบอกว่าเบิ่งทำไมว่าคือเป็น
บักจ้อยว่า คอยพัดให้อยู่ น้ำเขาอีกประมาณสามมื้อบ่
คือมัน ใส่โดดจะว่า
มันสิอยู่บ่อื่นงัว
บ่มี
เขาสิย้อนให้เทื่อละโตสองโต
อืม แม่นหั่นแหละ
เขาหาเอามา
มันว่า มันเขาจะเอาไปบัดเดียวเนาะ
โคมเกมเอามาต่อมาแต่
อืม
คันเดือนหนึ่งนี่ เขาออกเลยเทื่อละโตสองโตแล้วมัน มันหูตาม
งัวของหูเนาะแต่ละโตเนาะนะป้า
อืมมันรู
เอาสัน้ได้ก็สิแก้เอากระโดงง่วงบ่ได้นี่นะไปแข่งง่วงเขาซื่อๆ
อืม
พอชื่อกระโดงชื่ออะไรบ่จังแวะไปเบิ่ง ผมเห็นงัวแดงเขาชอบสองตัว
อืม
บ่เห็นมันล่นแก่
อืม
ข้างกองเฟื่องกองไม้
เอ้ามันเตะกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลได้สอง
เฟื่องมันเบิดเลยแหละ เบิด
อืมอืม
แมนยูได้สาม
โอ้ย สองตัวขยาจอยฟ้าเขาว่ะ
คืนก่อนนี้
อืม
เขาชื่อใส่กระโดงงัวนี่ว่ะ
คืนนี้
อืม เจ้าก็เลยเข้าไปเบิ่ง
เออแนมเขาเสื้อตาก็ตาลับผ้า
อืม
ลุกไปล่างแปะมันก็ลุกเบิดไหล
ค่ำแล้วบ่ลุงเห็นน่ะ
เอาบ่ายโมงหนึ่งบ่ายโมงสิบห้า คืน
เที่ยงคืนเที่ยงคืน
บ่ายโมง
บ่ายโมง
เออ
แซ่บ
อื
ถามบอกจอยจับงัวได้ดอกจอยจะโมงเลยบ่ายโมงสิมาอันนี้
ม อืม
เอาจะไปเห็นอันแป้ง
พาพากันไล่มาบัดนี้
บอกให้มางูใช่กับงู
แป้งเอ้ย
บ่ได้โทรมาหาบ่ได้โทรมาหาผู้ใดไปไล่ซอยบ่
หมดแล้วเพิ่นบุญแบดโทรศัพท์เพิ่นบุญแบด
อื
มันสิโทรมา
ม
เลย
อืม
ป้าป้าโทรมานี่นะมึงขึ้นมาเด้อ
ขึ้นมายัง
ป้าจะซื้อกับปุ้นซื้อนะมากินเลี้ยง
บ่ได้จักมาเลยคันบ่จุง
ตอนแรกนี่
คันบ่จุงย่างก่อนบอกทางมาบ่จักมา
ให้กับไปปักซอง
เอามาอยู่ในบ้าน
เกี่ยวเวียนเกี่ยวเวียนอยู่ไรมา
บ่ได้บ้านแล้วก็อยู่เฮือนป้านี่นะสิไปหยัง
เกี่ยวเวียนลงโค้งลงโค้งอยู่
ก็สิไปอยู่ยังในบ้าน
ป้าเพิ่นสิสลองผู้ใดไปหางัวเนาะ
อ่า
เชิญเปิดเพลงเต้นอีก
ตะกี้ห้วยผมใจอยากหายมึงเมื่อกูขายแล้ว
อืม
อืม
เมื่อยเด้
สิขายบ่ป้า
มันไปเห็นว่ามันหายเราประกล้าศขาย
โอ้ยแพง
แพงคอย
มัน
แม่นอลีให้เนาะป้าเนาะขายเบิดก็เบิดซิดแหละเนาะ
ละแพงเพิ่นให้ขายทุกเทื่อก็แพง
เออคันขาย
เอาหมูใหม่มาเลี้ยง
อือ
เบิดกะ
จะมันบ่คือเก่าน่ะ
สิไปขายนะได
เขายังเขาบอกบ่ได้สอนบ่ได้ก็มันน่ะ
้มูลมั่งประดำเท่านี้
แม่นอลีหั่นแหละป้าเอ้ย
เออมีแต่งัวนี่แหล้วประเด็ด
แม่น
กินได้
เขาว่าโอ้ยคันบอกได้สอนได้หมูใหม่ก็ดี
ใส่ก็ได้ ไป
แม่น
บอกได้สอนได้คือเก่าเจ้าน่ะเขาว่า
ขายเบิดเลยกะ
คือเออแม่นอลีหั่นแหละเนาะป้า
มันก็เบิดแล้ว เขาเรียกยังว่าพอได้ต่อได้ยังไป
เขาบางทีเขาใส่ซื้อง่วงเขายังหัวขวน
แม่น
อืม
ห่วยแป้งเจ้าคือดำเจ็บเขา
<laughs>
บักขี้เท่าก็มีเขา อีเก้อีหยังก็มีเบิด
โอเค
โอเคที่ว่าจะ ย่างแม่โอเคย่างแม่
อีไลอีไลโอเค
ขี้เท่าไปแม่นะแม่มึงพูด
เออ
อีแหง
มันขึ้นทางดำของห้องลงไปทางดำมันเหาะเลย
ลุงลุงเพิ่นซื้อตั้งงัวซื้องัวแต่ละโตนะมีเบิดคู่โต
มีสื่อ
ตอนตะกี้งัวเป็นเศร้าเนาะ
มีฮอดซื้อ
ตัวนี้ซื้อได้ไหนนี่นะ
บ่พอเศร้า
ฮะ
นี่นะ
น้องไล่ได้นะ
ให้ไปเลี้ยงซื่อ
อันบ่ปะตัวนี้มันมานบ่
มาเนี่ยน้อยๆนี่ย่างมาลมก่อนนี่ตื่นยุบตัวตะกี้
บอ ลูกมันอะไรเนี่ยโอเคนี่ลูกมัน
นี่โอเค
อื
จื้อกินผู้เจ้าแล้วเขาหมุนก่อนลูกงามคนก่อน
ม
ยุบชนอยู่
อืม
ก็เอิ้นจุดนั้นมาเอิ้นมาเบิด
อีแว่แล้วก็อีเตี้ยอีโยงตัวนี้
งามอาสาสางัว
อืม
อีดาง
บางทีเขาเอิ้นแต่ละตัวมาเบิดเลย
งัวแต่ละโตนะมีซื้อเบิด
แหง แป้ง
พี่น้องเอ้ย
โอเคบักเข่าน้องไล่
<laughs> ซื้อซื้องัวนะมีเบิดคู่โต
งัวเป็นเศร้าเขายังมีชื่อเบิด ไหวเขาว่ามี
ก็ดีใจนำป้าหลายๆเนาะสิได้เห็นงัวเพิ่น
แมน
ไผก็คิดว่าสิบ่เห็นเพิ่นเลยเนาะป้าเนาะ
โอ้ยว่าแล้วแล้วเขาน่ะ
เออว่าแล้วแหละ
คือสิว่า
มันเฮิงเกินเนาะ
นั่นแหละดวงชะตาเฮายังบ่ขาดเนาะป้า
บนไหนก็เอาไปลงบนไหนไปลงแต่
แม่
ดวงชะตาเฮายังบ่ขาด
ไปคันว่าเสียผู้เดียวไปนี่ก็ยังเห็นว่างัวน่ะ
อืม
ว่าโอ้ยบ่เห็น
ของ
อืม
เขตนี่ไปพุ่นแม่นเห็นโลดว่ะ
หาง่ายงัวนะ
ปีนี้นะปีนี้งัวผู้ใดก็เหี่ยได้
อันนี้บ่เห็นเลยบ่ให้ทางให้
งัว
งัวเสีย
ข้าวเลย
ควายไผอือ
หลายเพราะ
พุ่นก็ว่างัวข่อยกี่ก็ว่างัวข่อย
หรือบ้านน้อยเฮาก็เสียงัวนะได้งัวไม่เฒ่าไอ้แปะนะ
งัวยังสิไปไว้ขนาดว่าที่เห็นอยู่พุ่นไม่เห็นอยู่พี่ว่า
ก็เหี่ยซ้อมไม่ลูกก็เฒ่าเดี๋ยวนี้ก็บ่เห็นเลย
มันบ่แม่นหามาจากสิ่งล่ะ
อืมหา
อืม
บ่แม่นงัว
มาหมู่ได้หมู่เศร้าหมู่
รวมเบิดรวมรวมแล้วสิบสองมื้อ
หมู่ละสี่ห้าสิบเขาไปหากับผมมี
อยู่พุ่นสิบสองมื้อแล้วงัวรวม
อื ม
เออ
ว่ากูนี่นะ
แต่ขันนอนก็มันนั่น
แนมใกล้ๆกับฮู้
เออแนมไกลๆมากับฮู้
บัดนี้มันสินอนแต่ พักบนไปนี่มันสิจังมื้อนี่
บ้านเรามีแต่ว่า
มันจะหอดมัน
ข้อมูลทาง
กะมาอันป้ากะสงป้ากะคิดว่าเลยเอ้ย
อยู่กับเขา นี่นา พออย่ามันไปน้ำหมูงัวงัวงัวหอยม่วงนี่
งัวนี่ต้องมันไปไกลแก้วว่าหาถูกซอกถูกมุมมันก็บ่เห็นมันก็สิหายากว่างัวเฮา
หัววัดนี่ คงแต่ละคัดตอนสามโมงห้าสี่โมงนั่นบ่อึดงัว หมู่บ้านวัดบ้านหัวม่วง หัววัดบ่น่ะ
น่ได้ก็แม่น้องแทนก็สิได้ลาเลยเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่องน้องแทนน้องงัวงัวไอ้เทิร์นก็เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะดีใจน้ำเพิ่นหลายๆสบายด
ย่านมันไปพุ่นแล้ว หน้าเขาเขตน่ะมีแต่คนควง
อืมสีบายดีบ๊ายบายสบายดี